มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการจัดพิธีมอบตราตั้งและเกียรติบัตรให้แก่ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ถาวร คณะที่ปรึกษาและคณะกรรมการมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการสมัยที่ ยี่สิบห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา นายสุภมิตร ชินศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีรับมอบตราตั้ง และเกียรติบัตรให้แก่ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ถาวร คณะที่ปรึกษาและคณะกรรมการมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการสมัยที่ ยี่สิบห้า โดยมีนายไพวงษ์ ชำนินาวากุล ประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ในนามพิธีมอบตราตั้งและเกียรติบัตรคณะกรรมการ กล่าวรายงานณมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้าน ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการนะคะ โดยมีปลัดจังหวัดสมุทรปราการ นายอำเภอเมือง หัวหน้าส่วนราชการ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ถาวร คณะที่ปรึกษา คณะกรรมการ มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการเข้าร่วมงานกันอย่างพร้อมเพรียงค่ะสำหรับมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการก่อตั้งและจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด รวมระยะเวลา ห้าสิบ ปีนะคะ โดยทุนจดทะเบียนในขณะนั้น ห้าแสนห้าพัน บาท รายได้ของมูลนิธิได้มาจากเงินบริจาค การบริหารงานของคณะกรรมการมูลนิธิเป็นไปตามข้อบังคับโดยจัดให้มีการเลือกตั้งประธานและคณะกรรมการ ซึ่งจะดำรงตำแหน่งคราวละ สอง ปี มูลนิธิมีหน่วยปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉิน งานกู้ชีพกู้ภัย หน่วยบรรเทาสาธารณภัยหรือดับเพลิง และหน่วยกู้ภัยทางน้ำ มีเจ้าหน้าที่และบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ รวมถึงอุปกรณ์เครื่องมือที่เป็นไปตามระเบียบสาธารณสุขจังหวัด เตรียมพร้อมอยู่เสมอนะคะเพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์หลักคือ หนึ่ง เพื่อช่วยเหลือจัดการเก็บศพโดยไม่คิดมูลค่า และจัดตั้งสุสาน สอง เพื่อช่วยเหลือและสงเคราะห์เกี่ยวกับงานกุศลต่างๆ เช่นผู้ประสบอุทกภัย อัคคีภัย และงานพิธีการอื่นๆ สาม เพื่อช่วยเหลือด้านการศึกษาและสาธารณประโยชน์อื่นๆ โดยไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแต่อย่างใดนะคะ สี่ เพื่อจัดให้มีการดำเนินงานด้านปฏิบัติการแพทย์ ห้า จัดให้มีงานเทศกาลประจำปี เช่นงานเทศกาลตรุษจีน งานทิ้งกระจาด และงานวันเกิดหลวงปู่ไต้ฮงโจซือกง มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ได้ให้ความร่วมมือกับหน่วยงานทั้งทางภาครัฐ และเอกชนมาโดยตลอด เป็นที่รู้จักและยอมรับของประชาชนทั่วไป โดยมีรางวัลต่างๆเป็นเครื่องยืนยันนะคะ เช่น รางวัลมูลนิธิดีเด่นจากสมาคมสันนิบาต มูลนิธิแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ในการประชุมสันนิบาตมูลนิธิภาคหนึ่ง จากนั้นเป็นงานเลี้ยงขอบคุณและแขกผู้มีเกียรติขึ้นกล่าวแสดงความยินดีแก่นายไพวงศ์ ชำนินาวากุลประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการค่ะ
ผมรู้สึกเป็นเกียรติ และยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นตัวแทน ของมูลนิธิป่อเต็กตึง มาร่วมพิธี รับตำแหน่งของคณะกรรมการสมัยที่ ยี่สิบห้า ของมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการในวันนี้ และแสดงความยินดี กับคุณไพวงศ์ ชำนินาวากุล ที่ได้ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการ มูลนิธิร่วมกุศล สมุทรปราการ และคณะกรรมการชุดใหม่ในวันนี้ ผมเชื่อว่า ภายใต้ การนำของท่านไพวงศ์ คณะกรรมการชุดใหม่จะสามารถ สืบสานคุณธรรมอันดีงาม ของมูลนิธิร่วมกุศล สมุทรปราการ ที่จะมุ่งมั่นในการ ช่วยเหลือผู้เดือดร้อน บำเพ็ญประโยชน์ เพื่อสังคม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ